อะไรนะ
ไม่มีจ้ะไม่มีร้านจ้ะ
ฮะ
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้าน
ร้าน มีแต่ก็จะไปทำใหญ่
อ๋อก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่
จ้ะ
อ่าใหญ่แค่ไหน โอ้โห
นี่ไง ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ชามใหญ่จริงๆอันนี้อันนี้กำลังข้าวหน้าเป็ดชามใหญ่
<chuckles> ข้าวหน้าเป็ดจานใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
อันนี้ร้านเรานะคะจะอยู่ตรงตลาดหนองอีพังนะคะอ่าปากทางเข้าวัดทับหลวงพิกัดหนองอีพังนะคะอ่าเส้นถนนสายสามสามนะคะตรงไปด่านช้างสิบห้ากิโลค่ะ
โอ้โหแล้วนี่ชามชามเท่าไหร่ครับแบบเนี้ย
ก็ ก็ อ่าเป็นธรรมดาสี่สิบบาทค่ะพิเศษห้าสิบบาทค่ะ
โอ้
ค่ะตอนนี้ทางร้านก็เข้าร่วมกับอ่าพนักงานส่งอาหารของ Rabbit ด้วยนะคะ
ตกลงอันนี้มันชามหรือว่าถาดหรือว่ากะละมัง
<laughs> ค่ะ
ก็ใครที่อยากทานก็แวะมาได้ที่
ค่ะตรงตะ
แยก
ร้านอะไรนะ
หนองอีพังค่ะ
แยกหนองอีพังนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามใหญ่ค่ะ
อ่าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามใหญ่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีเบอร์โทรไหมเบอร์เผื่อใครจะโทรมาสอบถาม
อ่าโทรสั่งได้นะคะศูนย์แปดสองเก้าสองเจ็ดสองสามห้าหนึ่งค่ะร้านเราจะเปิดเจ็ดโมงเช้าเอ่อเวลาปิดก็สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ช่วงช่วงนี้
ค่ะร่วมโครงการของรัฐบาลด้วยนะคะเราชนะคนละครึ่งแล้วก็บัตรประชารัฐค่ะ
อ่า อ่า โอ้โหได้ทั้งสามสิทธิ์เลย
ค่ะ
เดี๋ยวรออะไรนะเรารักกัน
<laughs> ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ นี่ฮะก็ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ข้าวหน้าเป็ดนะฮะก็จะมีน้ำซุปมีแล้วอย่างนี้ ก็ใครหิวมาทานได้เลย